สวัสดีตอนเย็นๆครับวันนี้ ฝนฟ้าก็ ตกมา ไม่ใช่ดีหรอกครับมันแรงเป็นช่วงๆแต่ว่าเออน้ำมันก็เริ่มจะเต็ม บ่อแล้วเนี่ยตรงฝั่งนู้นมัน มันจะ ต่ำกว่า ต่ำกว่าฝั่งทางด้านนู้น เราก็เลยจำเป็นจะต้องเอาน้ำออกถ้าไม่งั้น บ่อของเรา ปลามันก็จะออกไปด้วย ไอ้คันบ่อมันไม่ขาดหรอกครับแต่ว่ามันจะ น้ำมันจะล้นเออล้นออกไปแล้วปลาของเราจะออกไปด้วย ก็เลย วันนี้มาทำพิธี ใช้แบบไม่ใช้เครื่องสูบน้ำนะครับ ใช้แบบคล้ายๆแบบว่าการลักน้ำเลย ครับ มาตรงทางออก เนี่ยครับ เริ่ม ออกทีละนิดก่อนเดี๋ยวถึงจะปล่อย ออกเต็มที่ เนี่ยวิธีการลักน้ำ โดยไม่ต้อง เสียตังค์เสีย ค่า เติมน้ำมันสูบน้ำออกจากบ่อครับ ง่ายๆครับเพียงมีท่อแบบนี้ งั้นเราก็ไป จุ่มลงในน้ำ ให้มันสนิท แล้วเราก็มาถุงมาพัน ตรงปลายท่อนี้ไว้ก่อนแล้วเราก็ลากมา ตามระยะทางของเราที่จะลาก แต่ บ่อต้องสูงกว่า ระดับน้ำต้องสูงกว่า พื้นที่เราจะลากมานะครับ ถึงจะทำได้ บ่อต้องสูงระดับน้ำต้องสูงกว่า ถึงจะทำได้ ครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ